ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ อันนี้เสื้อของลูกค้านะคะ ส่งมา ยังไม่แน่ใจว่าลูกค้าท่านไหนนะ เพราะว่าปกติแล้วพี่อารี อันนี้เป็นลูกค้าที่น่าจะเป็นซ่อมแซม เออ ใช่จริงๆด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าส่งผ้ามาให้เปลี่ยนคอเสื้อให้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคอเสื้อกัน เดี๋ยวติดตามชมขั้นตอนการทำเลยค่ะ อ่า ทีนี้เรามาเลาะรอบคอกันก่อนเลยนะคะ ค่อยๆเลาะนะคะ เลาะตัวนั้นเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาเลาะคอที่น้องส่งมานะคะ ค่อยๆเลาะนะคะ งานไหนที่เราเอ่อ ไม่ค่อยถนัดนะคะ เราต้องค่อยๆเลาะนะคะ หรือจะถนัดก็ตามแต่เนาะ ก็ต้องค่อยๆเลาะ อย่างพี่อารีนะคะ ก็จะค่อยๆเลาะ เพราะว่าถ้ามันผิดพลาดนะคะ เกิดขาดของลูกค้ามา จะไปหาซื้อไหนให้ลูกค้าได้นะคะ บางทีอาจจะมีชิ้นเดียวในโลกหรือเปล่าไม่รู้ นะคะ
ส่วนคอ
อาจจะมีแบบเสื้อของลูกค้าเราก็เลาะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ที่มันเป็นเหมือนกุ้นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ กุ้นเป็นสาบนะคะ ที่เขากุ้นแบบแอบ ไม่ให้เห็นตะเข็บนะคะ เราก็เลาะออกมาแบบนี้ เดี๋ยวค่อยเย็บคืนให้ลูกค้านะคะ อ่า อันนี้เราจะมา ทำขั้นตอนให้ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้กลับด้าน ก่อนอื่นให้กลับด้านในก่อนนะคะ กลับด้านในให้มันมาอยู่ข้างนอก <laughs> กลับด้านในมาอยู่ข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วก็ อ่า แล้วก็เอา ตรงที่เป็นรอยต่อนะคะ ให้ อันนี้คือด้านใน เออ ด้านนอกนะคะ แต่ว่าเรากลับด้าน ทีนี้เอาตะเข็บนะคะ ตะเข็บ ที่เป็นรอยต่อให้มันอยู่ตรงกับตะเข็บเดิมนะคะ ถ้า ถ้าไม่สามารถตรงได้อาจจะขยับได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจะต้องอยู่ข้างหลังคอเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เลื่อนมาไว้ด้านหน้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะให้มันอยู่ ตรงเลยนะคะ ตรงตะเข็บเลยนะคะ หรือถ้าผ้ามันหนานะคะ ก็อ่ะเลยขึ้นมานิดนึงก็ได้ แต่จะไม่ให้มันอ่ะลงไปข้างล่างนะคะ ลงไปข้างหน้าคอ อันนี้อันอัน เดี๋ยวเรามาเลือกดูก่อนว่าอันไหนสวย อันไหนด้านนอกด้านในนะคะ อันไหนสีเข้มๆ เอาไว้ด้านนอก อืม โอเค เอารอยต่อชนกับนะคะ ช่วงเอาไว้ช่วงไหล่ เอารอยต่อไว้ช่วงไหล่เสร็จแล้ว เอาเข็มเข็มเข็มหมุดอืม เอาเข็มหมุดนะคะกลัดไว้เป็นจุดนะคะกลัดไว้ พอกลัดไว้เสร็จคอมันเล็กกว่าตัวเสื้อนะคะ คอกุ้นอันนี้คือโอ้อันนี้คือผ้าบุ้งนะคะผ้าบุ้งคอตัวนี้นะคะมันเล็กกว่าขอบเสื้อให้เราดึงเพราะว่ามันสามารถดึงได้นะคะมันยืดหยุ่นมันดึงได้นะคะเราก็หากึ่งกลางของเสื้อนะคะอันนี้ตรงไหล่กึ่งกลางก็คือจุดนี้เนาะ เราดึงแบบนี้แต่ไม่ใช่ดึงจนคอลูกค้ายานนะคะอ่าอันนี้รู้แล้วว่าตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางเอาเข็มหมุดกลัดไว้ก่อนสำหรับมือใหม่นะคะ อ่าทีนี้ส่วนอันนี้เราก็หากึ่งกลางอันนี้ กึ่งกลางก็คือตรงนี้ จับกึ่งกึ่งกลางให้มาชนกับกึ่งกลางอีกทีเสร็จแล้วก็กลัดเข็มหมุดไว้ นะคะพอเราไปโพ้งเราก็ ดึงนะคะดึงตัว ตัวผ้าขอบคอเนี่ยให้มันเท่ากับตัวคอเสื้อนะคะ ดึงนะคะมันดึงได้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปไปโพ้งกันก่อนนะคะไปเลยค่ะ รอยต่ออ่าก็คือจุดนี้นะคะให้ยกตีนผีเสร็จแล้ว เราก็จับ ผ้านะคะ จับทั้งชิ้นตัวเสื้อแล้วก็ชิ้นคอเสื้อนะคะยัดเข้าไป ยัดเข้าไปนะคะยัดเท่าที่ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ทำการเหยียบนะคะเหยียบจักรโค้งไปเลย และ ไม่ต้องให้ผ้าตัวนี้เลยไปถึง ใบมีดนะคะเพราะว่ามันจะมีใบมีดเนาะ นี้เราก็ดึงด้วยนะคะดึงให้ ให้มันคอเสื้อกับ คอเดี๋ยวก่อนดึงให้ชิ้น ชิ้นผ้าบุ้งเท่าๆกันกับคอเสื้อนะคะ อืม อันนี้จุดกึ่งกลางที่เรา นะคะใส่เข็มหมุดกลัดไว้ก็ดึงออก เวลาโค้งดึงผ้าให้มันเสมอเสมอกันนะคะเพราะว่าอ่าถ้าเราไม่ดึงอ่ะชิ้นตัวนี้มันจะใหญ่กว่าชิ้นขอบคอเสื้ออยู่แล้วนะคะ ดึงให้มันเท่าๆกัน คอเสื้อของเรามันเป็นผ้าบุ้งนะคะมันเหมือนเป็นผ้าสปริงอ่ะ ยืดหยุ่นได้นะคะเราก็ดึงให้มันเท่ากับตัวคอของชิ้นตัวเสื้อไปเลย พอมาถึงจุดนี้นะคะให้เราจับตรงจุดที่มันเป็นกึ่งกลางที่เรากำหนดไว้นะคะ อ่าเราก็ดึงดึงให้มันเท่าเท่ากัน เสร็จแล้วก็ ค่อยๆเหยียบนะคะ อย่าลืมนะคะเอาคอเสื้ออยู่ด้านบน พอมาดึงจุดนี้อย่าลืมดึงเข็มหมุดออกด้วยนะคะ เข็มหมุดผ่านตรงนี้ได้นะคะ คือใบมีดมันจะตัดขาดหมดนั่นแหละ แต่ว่าใบมีดของเรามันจะไม่คม นะอันนี้เส้นได้นะคะ เอาออกให้หมด ดึงนะคะ ดึงให้มันเท่าๆกัน โค้งโดยที่ ไม่ตัดผ้าออกนะคะ พอมาถึงจุด <coughs> พอมาถึงจุดเริ่มต้นให้เราเฉียงเฉียงออกนะคะ เมื่อกี้ลืมลืม ก็เป็นอันเสร็จนะคะ จุดนี้ เดี๋ยวจะปลิ้นให้ดู อันนี้เดี๋ยวพี่อาลีมาตัดทีหลังนะคะ เพราะว่า กรรไกรไม่อยู่นี่ เดี๋ยวจะปลิ้นให้ดู คอเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราจับดีๆ คอเสื้อเราจะไม่เบี้ยวนะคะ แต่ถ้าเราจับแบบเหมือนว่าเราหาจุดกึ่งกลางไม่ดีนะคะ มันทำให้คอเสื้อเราเบี้ยวได้นะคะ เดี๋ยวไปรีดนิดนึงก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาเย็บติด ชิ้นหลังให้น้องเขานะคะ อันนี้ชิ้นหลังเราจะมาเย็บติด โอเค เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ คอเสื้อด้านหน้าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องเย็บทับ เพราะว่าตัวต้นฉบับของลูกค้าก็ไม่ได้เย็บนะคะ ก็ลูกค้าต้องการแบบนี้นะคะ ทีนี้จะมาติดปัญหาตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้คือ เป็นผ้าที่เอาไว้เย็บเหมือนว่าเย็บทับไม่ให้เห็นขอบตรงข้างหลังนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บคืนให้ลูกค้านะคะ โดยที่เราก็ จะยับเย็บนะคะ ไม่ใช่ยับนะคะ จะเย็บทับเส้นเดิมนะคะ จับตัวผ้ากุ้นตัวนี้นะคะ เย็บทับกับตัวชิ้นคอเสื้อนี้นะคะ ตัดที่ได้ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราประกอบด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา เย็บ เก็บรายละเอียดตรงข้างล่างนี้นะคะ โดยที่อย่าลืมนะคะ แทรกใบ ลาเบลนะคะ เรียกว่าอะไร แทรกป้ายแบรนด์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ป้ายแบรนด์มันอยู่ตรงกลางนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วให้เราแทรกจุดกึ่งกลางแทรก ป้ายลาเบลไว้นะคะ ให้เรียบร้อย เข็มหมุดกลัดไว้ ทีนี้ก็มาทำการเย็บ เราจะเริ่มเย็บจาก จุดเดิมนะ